สวัสดีจ้าครัวบ้านๆบ้านท่งจ้ามื้อนี้สิมีเมนูอิหยังมานำเสนอรอเบิ่งเลยเนาะจ้า เห็นวัตถุดิบก็บ่ต้องเว้าหลายยายห่างเลยเนาะจ้า สิยำมาม่าใส่หมูยอจ้ามื้อนี้ โอ้ยเมื่อยตั้งแต่มื้อวานนี้เนาะจ้า ตื่นเช้ามานี่แนวกินยากๆพักไว้ก่อนเนาะจ้าเอาแนวกินที่กินแล้วซื่นบับก่อนเนาะจ้าบักพริกเฮานี่ก็หน้าบ้านบักนาวเฮานี่ก็หลังบ้านเนาะจ้า แล้วก็ขนของที่อยู่ในตู้เย็นเนาะจ้ามาเฮ็ด <laughs> บ่ได้ไปตลาดจ้ะถ้ามื้อแลงพู้นแหล้วเนาะจ้ะเฮาไปซื้อวัตถุดิบเฮาค่อยสิเฮ็ดอาหารที่เฮาอยากเฮ็ดเนาะจ้ะ มื้อนี้เฮาก็เฮ็ดเมนูเกี่ยวกับของที่มีก่อนเนาะจ้ะ เฮ็ดเผ็ดๆส้มๆเฟรดๆแหน่เนาะจ้ะ อันดับแรกเฮาก็มาปาดหมูยอเนาะจ้ะ ปาดหมูยอแล้วก็หั่นแบบนี้เนาะจ้ะ มักหนาก็หั่นหนามักบางก็หั่นบางเนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็สิมีผักเหลือๆจากการพันปลามื้อนั้นของเฮาเนาะจ้ะ เฮาก็มาปาดแล้วเฮาก็เอามาใส่ยำนำก็ได้เนาะจ้ะ จ้ะปาดเสร็จแล้วก็ได้หลายอยู่เด้แล้วเนาะจ้ะผักที่เหลือของเฮา <laughs> จ้ะอันดับต่อมาเฮาก็มาตั้งน้ำเนาะจ้ะเดือดแล้วเฮาก็เอาผักนี่เนาะจ้ะเฮามีผักหยังเฮาก็เอาผักนั่นลงซะก่อนเนาะจ้ะมันค่อยบ่คาวแห้งเนาะจ้ะ ลงผักให้สุกแหน่จักหน่อยก่อน ผู้มักสุกก็สุกละจ้ะหรือว่าผู้มักแบบลวกน้ำร้อนปุ๊บเอาขึ้นปั๊บมันค่อยกรอบๆแซ่บๆก็เอาเนาะจ้ะแม่นบ่ล่ะสูตรไผสูตรมันคือเก่าละจ้า ต่อมาเฮาก็เอาหมูยอเฮาลงเลยเนาะจ้ะ ลวกหมูยอเอาหมูยอลงแล้วแล้วเวลามันลอยน้ำขึ้นปั๊บเฮาก็ตักขึ้นโลดเนาะจ้ะรสชาติมันค่อยบ่เสียเนาะจ้ะนี่มันกำลังลอยขึ้นเนาะจ้ะ เฮาก็ตักเลยจ้ะลอยขึ้นแล้วก็แสดงว่ามันสุกแล้วเนาะจ้ะ ต่อมาเฮาก็เอาเส้นมาม่าลวกเนาะจ้ะ เหมือนเดิมจ้ะนิ่มๆแล้วเฮาก็ตักขึ้นเลยจ้ะ จ้ากะว่ามันนุ่มแล้วเนาะจ้ะ ผู้ใดมักส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้นเนาะจ้ะเฮา จั่งซี้เบิ่งก็ได้ เฮาเฮ็ดกินเองเนาะจ้ะส่ำนี้เฮาก็พอแล้วเฮาก็ตักใส่ เลยเนาะจ้ะ จ้าต่อมาเฮาก็มาหั่นผักไว้เนาะจ้ะนี่ก็สิเป็นแบบนี้แม่นบ่ล่ะ นี่ก็ต้นหอมกับ ขึ้นฉ่ายเนาะจ้ะ ตั้งโอนั่นล่ะจ้ะ เทศนี่ผู้อื่นเขาสิใส่มะเขือเทศใหญ่เนาะจ้ะแต่ว่าหนูมักมะเขือเทศนี่จ้ะ มะเขือเทศสีดานี่เนาะจ้ะ หนูว่ามันเปรี้ยว แซ่บดีจ้ะมะเขือเทศใหญ่บ่ค่อยเปรี้ยวปานนี้เนาะจ้ะ มาเฮ็ดน้ำยำเนาะจ้ะก็มีพริกมีกระเทียมแล้วก็รากผักชีจ้ะหนูก็สิเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะ ตำเลยจ้ะ จ้าแหลกในระดับหนึ่งแล้วเนาะจ้ะเฮาก็ใส่ผงนัวลงไปจ้ะ ผงนัวแล้วเฮาก็ใส่น้ำตาลเนาะจ้ะมักหวานก็ใส่หลายมัก หวานหน่อยก็ใส่หน่อยเนาะจ้ะแต่ว่าของหนูส่ำนี้พอดีจ้ะ ตามด้วยบีบบักนาวลงไปเลยเนาะจ้ะ จ้าหลังจากที่เฮาบีบบักนาวไปแล้วมันก็สิมีน้ำจักหน่อยแล้วเนาะจ้ะบัดนี้เฮาก็มาใส่น้ำปลาเนาะจ้ะ ส่ำนี้ล่ะจ้าน้ำยำหนูเพราะว่าหนู เฮาก็ใส่กระเทียมแล้วเนาะจ้ะเฮาบ่ได้ออกไปซื้อไอ้ น้ำกระเทียมดองแม่นบ่เฮาเอาส่ำนี้ก็ได้เนาะจ้ะมื้อนี้ ซิมเบิ่งเลยรสชาติที่เฮามักแล้วเฮาก็เอาโลดแล้วเนาะจ้ะน้ำยำนี่เนาะจ้ะ ของหนูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็เทลงเลยเนาะจ้ะ พริกนี่มันเป็นเขียวๆบ่สวยบ่งามนี่ก็ บักพริกหน้าบ้านเนาะจ้ะ เฮาก็คนเนาะจ้ะ กินง่ายๆมันเฟรชๆตื่นๆเนาะจ้ะเป็นจั่งใดบ่จ้ะง่วงๆเหงาๆจั่งใดบ่มื้อนี้อันนี้ก็ผักทั้งหลายเลยเนาะจ้ะที่เฮาปาดไว้บางนึงก็ใส่เลยจ้ะแล้วก็คนเนาะจ้ะ จ้าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ายำตาตื่นของเฮามื้อนี้เนาะจ้าของที่มีในครัวจ้า มื้อนี้ก็ลาไปก่อนเนาะจ้าสวัสดีจ้า